เสร็จแล้วเราก็กินกับสลัดน้ำข้นน้ำใส หรือน้ำจิ้มซีฟู้ด อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะก็แล้วแต่ชอบนะคะ มาทำโลนะคะ เราจะใช้ เนื้อปลาแซลมอนหรือใช้ เต้ากัวทอดหั่นเป็นสี่เหลี่ยม ยาวๆหรือใช้เนื้อหมู ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ คนชอบนะคะแต่วันนี้ป้าน้องจะใช้ปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็มีแครอทอะโวคาโด แล้วก็มีผักต่างๆมีดอกไม้ที่จะแต่งค่ะ ผักกาดหอมที่จะแต่ง ตอนนี้แผ่นปอเปี๊ยะวันนี้ป้าน้องจะใช้ แผ่นใหญ่นะคะป้าน้องจะมาทำแยมโรนะคะ ทำพวกโร วันนี้ป้าน้องใช้ปลาแซลมอน หรือจะใช้ เต้ากัวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆทอดพอสุกนะคะ หรือจะใช้เนื้อหมู หรือเนื้อปลาอื่นก็ได้ค่ะใช้กุ้งก็ได้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็ผักก็จะมีแครอท อะโวคาโดแล้วก็ผักต่างๆแล้วก็ดอกไม้แต่งค่ะ แล้วจะมี ผักกาดหอมด้วยค่ะอันนี้แผ่น เนี่ยเราใช้แผ่นใหญ่นะคะ แป้งฟองนะคะเดี๋ยวเอาไปตี พอแตกนะคะเราก็เอา ไปละเลง ใส่ในกระทะ ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ แล้วเอา น้ำมัน ทาในกระทะนะคะอย่าใส่เยอะนะคะ เอาไข่ ลงในกระทะนะคะ ปิดฝานะคะเขาจะได้สุกน้ำนะคะมาวางบนเขียง แล้วก็เอาใบไม้ดอกไม้เรียงค่ะแล้วเอาไข่ที่ทำไว้มาวางค่ะ เอาผักกาดหอมวางค่ะ เอาดอกไม้วางใบไม้วาง แล้วไข่เอาปลาแซลมอนค่ะ แล้วเอาผักกาด หอมปิดค่ะ แล้วเดี๋ยวม้วนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไข่วาง ดอกไม้ผัก เครื่องครบนะคะก็ม้วนค่ะเราก็ม้วนค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ เราก็เอาน้ำสลัดเนี่ยราด นะคะ กินเป็นคำๆนะคะ น้องมาทำโลนะคะ มากินโลกันนะคะ มันอาหารเช้าค่ะ ป้าน้องก็จะกินง่ายๆ แต่คุณค่าทางด้านโภชนาการครบนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ นี่มากิน โลกันนะคะ ป้าน้องจะกินอาหาร เบาๆค่ะไม่หนัก ก็แล้วแต่เราจะกินกับสลัดน้ำใสน้ำข้น หรือน้ำจิ้มซีฟู้ด <coughs> ก็ตามแต่ชอบนะคะ ป้าน้องเอาดอกไม้ใส่ไปนะคะ ดอกไม้ที่ใส่นี่ปลูกที่ต้นนะคะ ไม่มีการฉีดยานะคะ ซื้อทั่วๆไปป้าน้องก็ไม่กล้าฉีดหรอกค่ะ ให้สีสันสวยงามสลัดน้ำใสของป้าน้องมาใส่นะคะ โลค่ะ ไม่ใช้ปลาแซลมอนเราก็ใช้ เนื้อไก่เนื้อกุ้งก็ได้ค่ะ เนื้อหมู นะคะ ก็ไปทำให้สุกนะคะ น่ากินไหมคะ มากินกันนะคะ